ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟสสี่นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหัวนนโก ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้าเรือนจำกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแค่ ห้าร้อย เมตร ก็จะเจอโครงการของเราเลยนะครับมีป้ายบอกทางชัดเจน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วในแปลงที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็นแปลงของส่วนแปลงมรกตไทยสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็พื้นที่จอดรถใหญ่ๆอีกสองคัน ตรงนี้ถ้าจอดดีๆสี่คันได้สบายเลยอันนี้คือพื้นที่เหลือหน้าบ้านอีกยังยังเหลืออีกกว้างๆเลยครับรอบตัวบ้านตอนนี้ยังมองไม่ออกเพราะว่ายังไม่ได้ปรับพื้นไกเกลี่ยให้มันดูสะอาดตานะเพราะว่ายังไม่ได้เอาเสร็จตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของงานก่องานก่อตามที่ประเมินดูตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ในส่วนทุกส่วนนะครับ step ของโครงการจักรพรรดิ HOME ตรงนี้ก็จะเป็นเสาเอ็นนะครับเสาเอ็นก็ต้องมีเหล็กฝากไว้นะครับรอที่จะเทคอนกรีตคอนกรีตที่เทก็ต้องเป็นคอนกรีตโครงสร้างนะครับผมในส่วนนี้ก็เช่นกันนะครับ ตรงไหนที่มีรอยต่อมีประตูนะครับตรงนี้ก็จะเรียกว่า เรียกว่าคานทับหลังนะครับ หรือว่าคานเอ็นก็เสาเอ็นนะครับ ตรงนี้ก็จะประตูห้องน้ำนะครับ ก็ต้องฝากเหล็กไว้รอนะครับเตรียมที่จะเทคอนกรีตยึดให้แน่นให้แข็งแรง ในส่วนที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งใหญ่มากใหญ่จริงๆ ใหญ่จนไม่รู้จะนอนยังไงนะครับ คือ <laughs> ตรงนี้ยาวๆใหญ่ๆผมกว้างเลยครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน master หรือว่าห้องนอนหนึ่งของเรานะครับผมตอนนี้ทีมงานก่อก็ขนอิฐเข้ามาแล้ว ตามประเมินดูก็งานก่องานก่อจะใช้เวลา เยอะหน่อยเพราะว่าอิฐมันก้อนเล็กนะครับ ผมอิฐของเราเป็นอิฐมอญที่แข็งแรงทนทานเจาะฝังอะไรก็คือ ได้แน่นได้ความแข็งแรงนะครับ ผมแล้วก็ดูดซับความร้อนได้ดีในฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ในฝั่งตรงข้ามในหลังติดกันนี้ก็คือเป็นแปลงมรกต โอ้ไม่ใช่โทษทีครับเป็นแปลงโกเมนโกเมนก็ฉาบภายในเรียบร้อยมาหมดแล้วเหลือฉาบภายนอก วันนี้ทีมงานช่างหยุดเพราะว่าเมื่อวานนี้เงินออกพรุ่งนี้เข้ามาก็จะฉาบไม่เกินสี่วันนะครับ งานฉาบก็จะเสร็จแล้ว งานฉาบเสร็จก็จะเห็นอะไรที่มัน ต่างหูต่างตาขึ้นเยอะเลย ซึ่งสองหลังที่พูดอยู่ก็คือยังยังว่างอยู่ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมแปลงไพลินนะครับ